สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสก็เป็นวันปีใหม่ของฝรั่งเขา แล้วก็ของเราก็อีกไม่กี่วันก็จะเริ่มปีใหม่เหมือนกันอีก ห้าหก วันนะคะ นับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วย อ้าว มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนเช้าพี่อ้อยก็อยากจะเชลฟี่ส่งท้ายปีเก่า จริงๆแล้วจะจะต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ล่ะนะ แต่พรุ่งนี้ก็จะมีงานตอนเช้าก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ทำวิดีโอหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็นวิดีโอที่พิเศษสุดนะคะของพี่นะ หนึ่งใส่เสื้อกันหนาว วันนี้เวลานะคะ เดี๋ยว แปดโมงสามสิบห้านาทีนะคะ พี่อ้อยก็ลงมาที่ ที่ในบ้านเนี่ยนะคะนะคะ ของพี่นะ ในบ้าน พี่อ้อยก็พูดจา โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะถนัดเลยนะคะ พูดจาวกวกวนวนเหมือนคนแก่ที่จำอะไรไม่ค่อยได้ เอานะ ไม่เป็นไร จำได้บ้างไม่จำได้บ้างไม่จำได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยนะ จะจำทุกอย่างก็ไม่ได้หรอกนะ นี่คือบ้านพี่นะคะ นี่ค่ะ พี่อาจจะทำวิดีโอ ฉายไปเร็วไปหน่อยนะคะ ค่อยๆฉายก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าการฉายวิดีโอไปเร็วๆนั้นน่ะนะ มันรู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ ภาพมันก็จะกระพริบไปกระเทือนมา พี่อ้อยขอนั่งที่โต๊ะทำงานตอนเช้านะคะ ทุกวันพี่อ้อยจะมานั่งตรงนี้นะคะ เช้าขึ้นมาพี่อ้อยจะตื่นเช้ามาตีสี่นะคะ ตีสี่ถึงตีสี่ครึ่งทุกวันนะคะ ตื่นมาเพื่อที่ว่าจะเขียนกราฟชีวิตของแต่ละคนนะ ให้ แล้วก็ได้ส่งไปวันนี้คือ วันวันศุกร์ พี่อ้อยเขียนไปได้สี่ท่านนะคะ ก็จะไปส่งไปตอนตอนสายๆเนี่ยค่ะ จะส่งที่ไปรษณีย์นะคะ พี่อ้อยบอกทุกคน บางคนเขาบอกว่าไม่ต้องส่งหรอก ส่งไปในไลน์ก็ได้นะ เพราะว่ามันซีล็อกไปได้ พี่อ้อยอยากจะส่งตัวจริงนะคะ คือใบกราฟเนี่ย พี่จะเขียนเป็นเล่มนะ เป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ แผ่นใหญ่จนชนิดที่เรียกว่าคนบางคนนึกไม่ถึงว่าเราเขียนอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยค่ะ เขียนชัดมากนะคะ เขียนชัดมากค่ะ เป็นชื่อแล้วก็กราฟชีวิตเขาจะเจออะไรบ้างนะ ทำนายทายทักถึงหัวใจของเขา เขาเป็นคนอย่างไรนะ ทายนิสัยใจคอได้ด้วยนะ นี่คือตอนเช้าพี่จะเขียนอย่างนี้ค่ะ ทุกวันนะคะ วันละสามแผ่นสี่แผ่นนะ แผ่นละหนึ่งคนนะคะ บางทีก็ ทำไปวันหนึ่งแผ่นหนึ่ง บางทีก็หกแผ่น เอาแน่ไม่ได้ของแต่ละของแต่ละวันนะ พี่อ้อยก็ทำคือมันเป็นงานค่ะ การดูดวงเนี่ยเป็นงานของพี่นะคะ เป็นงานประจำเลย พี่ทำมาสิบหกปีนี้แล้วนะ ถึงแม้ว่าการทายเนี่ยนะ มันไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ไม่มีเทวดาคนไหนเขาทายได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แค่แปดสิบนี่ก็พอใจแล้วค่ะนะแล้วก็ทุกคนที่ว่าพี่ทายไปนะเขาก็พอใจนะคะพอใจระดับหนึ่งว่าเราทายแล้วก็แม่นยำในดวงของเขา พี่อ้อยไม่ใช่เป็นคนหมอดูที่แบบโอ้ทายแล้วแม่นยำเสียทุกอย่างนะคะ แต่ทุกอย่างพี่อ้อยก็เรียนมาด้วยศาสตร์และศิลป์ของพี่นะ เขียนกราฟชีวิตจนกระทั่งว่าเล่มเนี่ยมันขาดแล้วดูสิพี่ต้องไปหาซื้อใหม่แล้วล่ะนะเพราะว่าปกมันก็หายนะคะปกก็หายอันนี้คือปฏิทินร้อยปีนะคะ ดูสิจนเกือบจะหมดเล่มแล้วค่ะพศนะคะเนี่ย อันนี้พศอะไรนะ มันพศ โอ้โหนี่จะหมดเล่มแล้วนะเนี่ยค่ะนะคะจะหมดเล่มนี้แล้วค่ะจะเป็นร้อยปีไปแล้วนะเนี่ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พี่ดูกราฟนะแล้วก็ดูไพ่ยิปซีเนี่ยพี่ดูในตำรานะคะเรียนนะคะคนเราต้องเรียนค่ะ ไม่ใช่แต่เล่มนี้เล่มเดียวพี่มีต้องเป็นร้อยเล่มนะคะมีตั้งแต่อดีตนะคะในการเขียนการเขียนไพ่ออกมาเป็นอย่างไรจากท่านคุณยายพาเมล่าคอมเมนสมิธนะคะ ที่ว่าท่านได้เขียนไพ่ทาโร่การ์ดเนี่ยเป็นไพ่ชุดนี้ที่ ในสำรับนะคะ เออไม่เป็นไร เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะมองดูนะท้องฟ้าสดใสอากาศเย็นนะอากาศเย็นสบายไม่หนาวแต่ก็ไม่ร้อนนะคะนอนหลับสบายมากเลยนอนตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหหลับสบายจริงๆเลยนะ มีความสุขค่ะนะอืม พี่แก่แล้วปีนี้เนี่ยนะหกสิบเก้าปีนะหกสิบเก้าปีนะคะปีหน้าก็เจ็ดสิบแล้ว ปีหน้าเดือนพฤษภาคมนี้ก็เจ็ดสิบปีนะพี่อ้อยจะหลงเหลือความสวยความสาวได้ยังไงนะเจ็ดสิบปีเนี่ยมันอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ พี่รู้สึกดีใจนะว่าเออเราสุขภาพดีนะ แล้วก็ดีใจที่เรายังพูดจาดีแล้วก็พูดแบบมีสติ นะ การพูดจาอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติในการพูด ไม่ใช่พูดเรื่อยเปื่อยนะพูดไปแล้วก็ให้ได้ให้ได้ใจความนะคะ พี่ดวงทุกวันนี้นะคะมีคนมาดูดวงแทบจะทุกวันหรือทุกวันเลยนะคะยังไม่มีเลยก็หนึ่งคนนอกนั้นก็สามคนสองคนอยู่อย่างนี้ค่ะ ถามว่ารวยไหม <laughs> มันไม่รวยหรอกค่ะนะคนดูดวงนะเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะ การได้เงินมาแล้วก็ทำบุญไปเรื่อยๆนะทำบุญให้หมูหมากาไก่ทำบุญใส่บาตรนะพี่อ้อยไม่ได้เชลฟี่ตอนที่ทำบุญหรือว่านั่งตักบาตรนะคะเพราะไม่มีใครเนี่ยอยากจะให้ใครมาถ่ายรูปเราหรอกเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าเชลฟี่เอาหน้านะ การทำบุญนะไม่ต้องเอาหน้า การทำบุญเนี่ยนะใจศรัทธาที่จะทำ ทำได้เลย ไม่จำเป็นน้องๆพี่ๆช่วยถ่ายรูปให้ฉันที ฉันจะใส่บาตรแล้วนะ ช่วยถ่ายที พี่อ้อยไม่ใช่อย่างนั้นเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มันเขินค่ะนะ เขาก็จะใส่บาตรเหมือนกัน อุ้ม อุ้มขัน เอ่อ อุ้มขันข้าวนะ แล้วก็มีกับข้าวทุกคนที่รอใส่บาตร แล้วเราจะไปไหว้วานใครให้เขามาถ่ายรูปเรา นะ มันไม่ใช่ พี่อ้อยทำบุญน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องว่า เอ้ย ช่วยถ่ายรูปทีสิ มาถ่ายสิ ฉันจะใส่บาตร ฉันกำลังไหว้พระอยู่ ฉันกำลัง โอ้โห กำลังอะไร อธิษฐานจิตอยู่ ไม่ใช่ อันนี้คือไม่ใช่ตัวพี่นะ ตัวพี่อ้อยจะทำบุญทำไปเลย จะไปวัดไหนก็ไป ไปดุมๆไปคนเดียวนะ ไม่จะเป็นกระโตกกระตากเอ้ย เธอไปทำบุญกับฉันไหม พรุ่งนี้ฉันจะไปวัด พรุ่งนี้ฉันทำอาหารนู่นอาหารนี่ เราไปด้วยกันไหม พี่อ้อยไม่เคยชวน คือไม่ชวนน่ะนะ ดีแล้ว เพราะการไปชวนเขาเนี่ยนะ เหมือนกับว่าไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนนะ โอ้ย ฉันไม่ไหวหรอกนะ ตื่นเช้าไม่ไหวนะ ผัวฉันน่ะไม่ชอบให้ฉันไปทำบุญนะ ทำทำไม ทำแล้วไม่เห็นได้อะไร ทำก็ยังจนเหมือนเดิม อ่า <laughs> บางคนนะคะ พูดอย่างนี้เลย โอ้ย สวดมนต์ จะสวดไปทำไมล่ะ สวดไปก็ไม่เห็นได้อะไรนะ ก็ย่ำอยู่กับที่นั่นแหละ เออ นะ คนที่ไม่เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในศาสนา เขามักจะพูดอย่างนี้ค่ะนะคะ เราก็เลยคิดว่าการที่เราจะทำความดี ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบอก หรือร้องกูให้ใครเขาฟังว่า เฮ้ย ฉันจะทำความดีแบบนี้ แบบนั้น แบบนั้น แบบนี้ ไม่ต้องค่ะ ความดีที่เราทำเนี่ย เรารู้อยู่แก่ใจ ไม่มีใครชมเราไม่ว่าอะไร ไม่ต้องชมนะคะ ใครจะเตะก็ไม่ต้องเตะหรอก เพราะว่าฉันไม่ได้ทำให้คนเตะนะ ก็มองแล้วก็ผ่านไป ก็ไอ้แก่คนนี้มันก็แค่นี้เองนะ ทำบุญไป <laughs> ก็บางคนก็หัวเราะ อ่า บางคนก็ เออ น่าจะทำตามนะ ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกค่ะ แม้ว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้วันตาย แต่วันนี้เราทำชั่วมานานแล้วนะ วันนี้เราจะทำความดีสักวันหนึ่ง เราก็ยังได้กลับใจได้นะ พระพุทธเจ้ายังพูดเลยเนี่ยนะ นะ องคุลิมานน่ะ ทำบาปมาเนี่ยนะ ฆ่าศพมาแต่เก้าสิบเก้าศพแล้วนะ เออ อยากจะเอา อยากจะฆ่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นองค์ที่ร้อย อ่า เป็นคนที่ร้อย บอกว่าหยุดก่อน หยุดก่อน นะ หยุดก่อน จะฆ่าพระพุทธเจ้า ดูสิ คนเนี่ยมันใจบาป พระพุทธเจ้าก็บอก ตัดว่าเราหยุดแล้วนะ หันไป ท่านละหยุดหรือยังนะ เออ จะเอาชีวิตข้าพเจ้าก็ไม่ว่านะ แต่ท่านควรจะหยุด ไม่ควรจะให้ถึงร้อย ร้อยศพ <laughs> คำพูดนี้นะเป็นไงองคุลิมานนะไม่เคยได้รับฟังได้ไม่เคยได้รับการสั่งสอนเลยนะมีแต่บอกทำทำทำฆ่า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  พอได้รับคำสั่งสอนเพียงคำพูดแค่นี้ เราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง ท่านจะเข็นฆ่าอาสันใครให้บรรลัยนะนะท่านหยุดหรือยัง แค่นี้ คนฟังเป็นเนี่ยนะฮะ สะอึกเลย ก็หยุด สรุปแล้วน่ะ ฆ่าคนไม่ถึงร้อยคนเว้นพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์เป็นองค์ที่ร้อย เห็นไหมโจรกลับใจยังมีนะคนเราทำความชั่วน่ะมาเยอะแล้วนะโอ้โห เที่ยวหลอกลวงคนนู้นเที่ยวหลอกลวงคนนี้นะผู้ชายก็เหมือนกันแผลบเข้าแผลบออกประตูนั้นประตูนี้หลอกลวงวันนี้คุยกับผู้หญิงคนนี้ผมรักคุณนะ ผมรักคุณเหลือเกิน แล้วคุณพูดแบบนี้มากี่คนต่อวันเออคุณถามใจตัวเอง คุณโกหกตัวเองโกหกได้เพราะไม่มีใครรู้ แต่คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณโกหกใครไว้ นะ เนี่ยในเฟซในไลน์ทุกๆคนเลยนะทุกคนน่ะโอ้ยผมรักคุณเหลือเกินผมชอบน้องนู้นอย่างนี้น้องน้องแหน่งแน่งอะไรก็ไม่รู้นะพี่ฟังดูแล้วก็ขำดี จะมารักอะไรคนอายุหกสิบเก้าปี <laughs> ฉันหกสิบเก้าปีแล้วจะมารักอะไรกับฉันนะ ไอ้รักจะเป็นแฟนด้วยนะเออไม่ใช่รักธรรมดาเออรักเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องก็ไม่ใช่นะเข้ามาแบบจีบจีบ ล้อล้อลับลับไปเหมือนกับว่าเราจะอยากพาเราไปรับไปล่อในที่ลับอ่ะนะ <laughs> รุ่นไหน คุณคุณคุณพูดกับคนรุ่นไหนเนี่ยนะ รุ่นอย่างฉันเนี่ยมันมองหน้านะมองตาก็ทะลุไส้แล้วนะจะบอกให้ ฉันมองหน้าคนน่ะที่มันโกหกเราเนี่ยนะมองหน้าก็ทะลุถึงไส้คุณแล้วคุณจำเอาไว้เลยนะว่าผู้หญิงอย่างนี้สายตาอย่างเงี้ยนะคุณจำเอาไว้เลยว่า <laughs> มองแล้วทะลุถึงกึ๋น ฮะ นะอย่าเลย ตั้งแต่สามีเสียไปสิบสามปีเนี่ยนะฉันคิดว่าฉันไม่เคยมาไม่ไม่ไม่อยากได้ใครมาเป็นสามีอีกนะฮะเพราะว่าเหลือเหลือชีวิตที่ยังมีลมหายใจสะอาดสะอาดเนี่ยนะเราคลองความสะอาดของเราไว้เหอะนะ บางครั้งเราถ่ายรูปลงมามาโอ้โหหน้าอกหน้าใจอ้อล้อแต่คิดผิดเลยนะ พี่อ้อยไม่ได้อ้อล้อใครจำเอาไว้นะ เพราะว่า character ของพี่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเออถ้าพี่นมไม่หกไม่มีใครทักอ่ะเออนะพอนมหกปั๊บทักมาอยากดูดวงเอ๊ะอยากดูดวงอ่ะมาสิพอดูเสร็จอ่ะถูกใจถูกใจยังไม่พอนะโอ้แหมดูแฟนผมทีสิดูลูกผมทีสิคนนั้นคนนี้มากันเป็นพวงเลยนะคะนี่ค่ะ ไอ้เพราะว่าใส่หน้าอกอย่างนี้แหละคนทักดีนักแหลนะ <laughs> character ของพี่ก็มีอยู่แค่นี้ พี่ปิดคออย่างเงี้ยนะ ปิดหมดมิดชิดเลยเนี่ย อย่างเงี้ยนะ ไม่มีใครทักสักคน โอ้จะมาทักอะไรแล้วมันปิดหมดเนี่ยนะ หน้าอกในใจก็ไม่มี โอ้ สบายมาก ทักใครแล้วก็โอเค มาวันนี้ก็หลายหลายเรื่องที่พี่ได้พูดนะ การดูดวงนะ การ เอ่อ พูดจากับคนในเฟซในไลน์เป็นยังไงบ้างนะ พี่อ้อยก็ขอแค่นี้แหละค่ะนะ ไม่มีอะไรค่ะ วิจารณ์บ้าง ชมบ้าง บางคนนะดีดี คบกันมาเป็นสิบสิบปี ไม่เคยเลยที่จะพูดจาให้ช้ำใจ ไม่เคยเลยที่จะ ฟาดฟันกันแบบพูดจาแล้วมันต้องทะเลาะกัน คนเราไม่เคยเห็นหน้ากัน ก็มาทะเลาะกันด้วยคำพูดนะ เออ บางทีพูดจาไม่ดีพี่ก็บล็อกไปเฉยๆนั่นแหละนะ บล็อกไปเลยนะ อยู่ๆก็โผล่ก็แพลมมาหน้านู้นหน้านี้นะ พี่ลบจากเฟซมาก็มาหาไลน์ ลบจากไลน์ก็ไปอยู่ในเฟซนะ คนคนนั้นก็โผล่ไปโผล่มา อ่ะ ก็เป็นเพื่อนกันอีก เป็นเพื่อนกันแต่นิสัยไม่ดีเนี่ย ก็ยังจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้ อ่ะนะ บางทีแซวเราจนเรารับไม่ได้ ใช่นะ บางทีเราอาจจะมี อะไรเนี่ย วิดีโอตลก วิดีโอทะลึ่ง วิดีโอแบบหยาบๆ ละมกบ้าง ส่งไปให้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราอ้อล้อนะ คือเพื่อนส่งมานะ เราก็เออ ตลกดีว่ะ เออ อันนี้มันเออ น่าจะส่งให้คนนั้น น่าจะส่งให้คนนี้เขาดูได้ ถ้าดูไม่ได้นะ หรือว่ามาตอกย้ำเราว่า แม่หมอคงจะอยากสินะ แม่หมอคงจะอย่างนั้นอย่างนี้สินะ โห อารมณ์เสีย อารมณ์เสียเลยนะ เพราะว่า เอ๊ะ เขาคิดได้ยังไงแบบนั้นนะ ควรจะพูดจาดีๆก็ได้นะ คุณไม่ดูก็ไม่เป็นไร คุณไม่ดูคุณอย่ามาดูถูกฉันว่าฉันอยากหรือฉันงีนะ จำเอาไว้ อย่าพูดอย่างนี้ฮะ วิดีโออันนี้นะ พูดบอกทุกคนเลยนะ บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะฉันปีหน้าเจ็ดสิบปีแล้วนะ ฉันไม่ต้องการความรักแบบอยู่กันเป็นคู่ จำเอาไว้ แล้วก็วันนี้ก็ขอพูดแบบนี้เลยนะคะ อืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ตลอดทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าไปนะ ปีหน้านู้นๆไปอีกนะ นะ อาจพี่อาจจะ เอ่อ อวยพรให้จนไปถึงตลอดชีพตลอดชาติไปเลยก็ได้ เพราะว่าพี่ยัง ยังพูดได้ในปีนี้นะ ยังพูดดีๆ แต่ปีหน้าพี่อาจจะเออ เออ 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 เหลอก็ได้นะ ก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้อวยพรนะ อ้าว ปีนี้ขอให้มีความสุข โดยเฉพาะพี่อ้อยเองก็ขอให้มีความสุข มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาลานามัย ขอให้สมบูรณ์พูนสุขนะ มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปีนี้และปีหน้า ปีหน้านู้นๆไปอีกด้วย ขอให้ทุกคนจงร่ำรวย จงเฮงเฮงรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจน ปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะ อย่าลืมนะคะ กดชอบกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ที่กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง หากชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ